สำหรับช่วงนี้แน่นอนนะคะมีเคล็ดลับดีๆค่ะว่าผู้ที่เกิดวันใดนะคะมีโอกาสที่จะดวงดีนะคะจากคนผิวสองสีที่จะให้โชคซึ่งวันนี้นะคะเมื่อพูดถึงความดวงดีแล้วนะคะหลากหลายคนดวงดีได้ค่ะเพียงแค่คุณนั้นตื่นเช้ามานะคะมีรอยยิ้มที่สดใสเราสวดมนต์เรียบร้อยคิดดีทำดีมีจิตเมตตาตอนเช้าเชื่อเหลือเกินว่าสิ่งดีๆเนี่ยจะมาสู่คุณตลอดทั้งวันแน่นอนแต่ถ้าใครนะคะตื่นเช้าขึ้นมานะอะไรก็บ่นอะไรก็ติอะไรก็ว่าอะไรก็รู้สึกไม่พอใจนะคะแม้กระทั่งตัวเองหรือคนรอบตัวคนคนนั้นนะคะทางศาสตร์โบราณก็ถือว่าคุณเนี่ยดวงไม่ดีแล้ววันนี้นะคะดังนั้นถ้าอยากดวงดีนะคะด้วยตัวเองตื่นเช้าขึ้นมายิ้มตื่นเช้าขึ้นมาสวดมนต์ตื่นเช้าขึ้นมาคิดแต่สิ่งดีๆนะคะมองโลกในมุมบวกแล้วชีวิตของคุณนั้นจะมีจังหวะที่ดีๆตลอดทั้งวันนั่นเองแต่ผู้ที่เกิด3วันต่อไปนี้นะคะก็อยากให้เสริมไปด้วยนะนอกจากตื่นขึ้นมายิ้มแล้วตื่นขึ้นมาทำให้ตัวเองดวงดีแล้วยังมีโอกาสมีโชคจากคนผิวสองสีแต่จะเป็นโชคเรื่องอะไรกันบ้างเดี๋ยวเรามารับฟังกันนะคะมาที่ผู้ที่เกิดวันแรกที่มีโอกาสดวงดีนะคะเพราะคนผิวสีให้โชคนะคะนั่นก็คือผู้ที่เกิดในวันจันทร์หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่ 6 โมงเช้าวันจันทร์ถึง 5:59 น.ของเช้าวันอังคารค่ะผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะต้องบอกเลย คนสองสีที่จะให้โชคเมื่อพูดถึงโชคเนี่ยโชคในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการถูกหวยอย่างเดียวแต่หมายถึงโชคในเรื่องของการให้คำปรึกษาโชคในเรื่องของการให้เงินโชคในเรื่องของการให้แรงสนับสนุนบางสิ่งบางอย่างโชคในเรื่องของการได้รับกำลังใจซึ่งผู้ที่เกิดวันจันทร์ตลอดทั้งเดือนสิงหาคมคุณจะมีโชคจากคนผิวนะคะสองสีที่เป็นคนอยู่ในบ้านของคุณนั่นเองจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายก็ได้ก็จะมีในเรื่องของการพูดคุยกันให้คำปรึกษากันอย่างดีหรือใครที่อาจจะเคยโกรธนะคะหรืออาจจะไม่พอใจกับคนผิวสองสีเนี่ยที่อยู่ในบ้านของเรานะคะหรือเป็นเครือญาติญาติพี่น้องนะคะคนในครอบครัวของเราก็จะมีโอกาสที่จะเปิดใจได้การปรับความเข้าใจมากยิ่งขึ้นแต่ถ้าท่านใดนะคะมีความรู้สึกว่านะคะตัวเราอยากได้โชคอยากได้อะไรมากขึ้นนะคะอยากให้ผู้ที่เกิดในวันจันทร์เนี่ยเน้นการทำบุญเพิ่มเติมนะคะเพื่อต่อยอดนะคะบุญที่เราได้ทำไว้นั่นก็คือการทำบุญเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลการทำบุญเกี่ยวข้องกับคนป่วยนั่นเองค่ะต่อมานะคะผู้ที่เกิดวันที่2ที่มีโอกาสนะคะที่จะดวงดีจากคนผิวสองสีให้โชคนั่นก็คือผู้ที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะ นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างนะคะ2ทุ่มของคืนวันพุธถึง 5:59 น.ของเช้าวันพฤหัสบดีนั่นเองซึ่งผู้ที่เกิดในวันพุธกลางคืนเนี่ยจะเป็นโชคที่เกี่ยวข้องกับการเงินล้วนๆเป็นโชคที่เกี่ยวข้องกับการเสี่ยงล้วนๆเขาบอกในเดือนสิงหาคมนะคะผู้ที่เกิดในวันพุธกลางคืนเนี่ยจะมีโชคจากคนสองสีเนี่ยนะคะที่ไม่รู้จักคนผิวสองสีที่เราไม่เคยรู้จักไม่เคยพบเจอหรืออาจจะคุ้นหน้ากันแต่ว่าไม่ได้แบบเหมือนพูดคุยกันไม่ได้มีเบอร์โทรกันไม่ได้เล่นไลน์กันอะไรอย่างเงี้ยแต่คุ้นหน้ากันซึ่งเขาอาจจะเป็นคนขายลอตเตอรี่ก็ได้คนใกล้ตัวก็ได้คนข้างบ้านก็ได้นะคะอาจจะมาบอกเลขหรือเอาเลขที่เกี่ยวข้องกับตัวเขาสิ่งเหล่านี้จะทำให้ผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนมีโอกาสที่จะมีโชคถูกหวยเป็นกอบเป็นกำนั่นเองค่ะต่อมานะคะในเรื่องของการทำบุญอยากให้ผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนท่านใดที่อยากที่จะนะคะมีโชคอย่างต่อเนื่องไหนๆเราก็มีกำลังดวงดีและทำบุญสักหน่อยเป็นการเปิดทางนะคะก็เน้นการทำบุญกับคนยากจนยากไร้และคนด้อยโอกาสก็จะช่วยให้ผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนนั้นนะคะดวงดีดวงเฮงนะคะอย่างที่คุณนั้นต้องการค่ะต่อมานะคะมาถึงผู้ที่เกิดในวันนะคะสุดท้ายที่จะมีโอกาสดวงดีนะคะจากคนผิวสองสีนะคะในช่วงเดือนสิงหาคมนะนั่นก็คือผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดีหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่ 6 โมงเช้าวันพฤหัสถึง 5:59 น.ของเช้าวันศุกร์ผู้ที่เกิดวันพฤหัสจะมีโชคนะคะจากคนผิวสองสีเนี่ยในที่ทำงานหรือนะคะในที่ที่เราเนี่ยได้ทำงานเขาเรียกว่าทำมาค้าขายด้วยบางคนเป็นพ่อค้าแม่ค้าอาจจะได้โชคนะคะมีข่าวดีหรือคนรอบข้างเนี่ยอาจจะนำพาสิ่งดีๆมาให้เราโดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าแผงใกล้ตัวนะคะหรือบางคนเนี่ยทำงานอยู่นะคะก็อาจจะมีโอกาสได้โชคเป็นลาภปากก็ดีหรือได้โชคนะคะได้ข่าวดีได้คำให้คำปรึกษาดีเนี่ยจากเพื่อนในที่ทำงานที่เป็นคนผิวสองสีก็ได้และไม่ใช่แค่คนทำงานหรือคนทำธุรกิจค้าขายเท่านั้นใครนะคะที่ทำนะคะหรือเรียนอยู่ก็อาจจะนะคะมีเพื่อนดีกัลยาณมิตรดีนะคะเพราะช่วงนี้โรงเรียนเปิดเทอมแล้วเนาะเต็มนะคะบางท่านได้เจอเพื่อนใหม่นะคะก็อาจจะเป็นเพื่อนที่ผิวสองสีเนี่ยแหละที่นะคะนำความปรารถนาดีมาให้กับนะคะคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีและสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสอยากจะเสริมในเรื่องของความดวงดี เน้นนะคะเสริมโดยการทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาทำบุญที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของนะคะ เด็กนะคะที่ด้อยโอกาสเด็กที่ขาดแคลนเด็กที่มีปัญหาทางสมองนะคะสิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้นะคะผู้ที่เกิดวันพฤหัสได้สิ่งที่ตัวเองต้องการและไปถึงจุดที่เราสามารถที่จะนะคะมีความสำเร็จได้นะคะและสำหรับผู้ที่เกิดนะคะอีกนะคะ5วันที่เหลือก็อย่าพึ่งนะคะน้อยอกน้อยใจก็อย่างที่บอกตื่นเช้ามาอยากดวงดียิ้มให้กับตัวเองมองเห็นสิ่งที่สวยงามนะคะหลายๆครั้งนะคะเวลาเราตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยพอเราเห็นเลขนะคะนาฬิกาถ้าความคิดรับแรกของเราบอกว่าวันนี้ฉันไม่อยากตื่นเลยวันนี้ฉันแบบง่วงจังเลยวันนี้ฉันอารมณ์ไม่ดีจังเลย ทั้งวันนะคะพังพินาศหมดแต่ถ้าเราเห็นนาฬิกาปลุกแล้วเรามองเห็นโชคดีจังเช้านี้ฉันตื่นมาพร้อมกับความสุขโชคดีจังเช้านี้ฉันจะต้องเจอเรื่องดีๆโชคดีจังที่เช้านี้ฉันอาจจะตื่นเช้าหน่อยแต่เราจะได้เห็นนะคะพระอาทิตย์เราจะได้เห็นความบริสุทธิ์ของอากาศยามเช้าเปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนนะคะและนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่อาจารย์เจนนำมาฝากค่ะคุณผู้ชมคะต้องขอบพระคุณนะคะทุกท่านนะคะที่รับชมรายการนะคะตลอด2ชั่วโมงเต็มทุกๆสายที่โทรเข้ามาทุกๆข้อความที่ส่งเข้ามาผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE วันนี้มีความสุขมากๆจริงๆค่ะคุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามรับชมรายการดีๆนะคะรายการพลังธูปปรับชีวิตกับอาจารย์เจนธูปพยากรณ์ผ่านทางสถานี thaithai True Vision ช่อง 61 และ True Vision ช่อง 358 ก่อนจากกันค่ะคุณผู้ชมขานะคะพรุ่งนี้นะคะเป็นหน้าที่ของอาจารย์ทิพยานมงคลแห่งไพ่พรหมยานนะคะดังนั้นอาจารย์เจนขอโอกาสนี้นะคะอวยพรนะคะทุกท่านที่ดูรายการอยู่นะตอนนี้ขอให้วันอาทิตย์นะคะเฮงๆรวยๆนะคะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเสี่ยงโชคและที่สำคัญถ้าถูกแล้วอย่าลืมนำบางส่วนไปทำบุญนะคะจะได้ต่อโชคลาภกับคุณให้ตลอดไปนะคะเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านจนกว่าจะพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ